สวัสดีครับ ช่างหนุ่มโมดิฟายนะครับ อยากขี่รถวิบากแล้วครับ จอดคันนี้จอดมานานแล้วครับ เรดเดอร์150ครับ แต่ก่อนมันก็เป็นวิบากนะครับ แต่ว่าโครงมันไม่ค่อยสวยครับหัดทำใหม่ๆเมื่อ 4-5 ปีที่แล้ว แล้วก็เครื่องเรดเดอร์นี่ ครับ ไม่ใช่เครื่องนี้ครับ อันนี้เครื่องไม่มีคลัตช์ เป็นเครื่องเอาไปใส่คันนี้ครับ คือว่าน้ำหนักเครื่องตัวนี้ผมชั่งตัวมีคลัตช์นี่หนักประมาณ 35 กิโลนะครับ เดี๋ยวเราไปชั่งพวกเครื่อง Honda Beat แดดพวกนี้หนักประมาณ 19 20 22 โลอย่างนี้ครับ เพราะว่าเกินกัน 10 ประมาณ 14-15 โลครับ หนักครับ แต่ว่าเขาดีข้อเหวี่ยงมันใหญ่มากครับ เป็น4 วาล์วด้วยลูกก็ใหญ่ กำลังดีครับขี่สนุก4 วาล์วเราก็ไม่ต้องยากกับ2 ที ยากกับอะไรเท่าไหร่ครับ ประหยัดน้ำมันด้วย ขี่ช้าก็ได้ขี่เร็วก็ได้ครับ ครับโช้คหน้าเป็นของอิมเทคนะครับ วงล้อหน้าขอบ19ครับ DID ยางนอก IRC ครับขอบ19ไปทำไว้ขี่เล่นครับเผื่อ ข้างในนั้นหนึ่งของลูกค้าครับข้างใน ครับผมเอาโช้คหลังนี่เป็นของ ครับ CIM นะครับ 250L ผมก็มาดัดแปลงทำหูเมื่อกี้ครับอันนี้แต้มๆมาก่อนแล้วค่อยมา เจียๆออกให้มันสวยงามครับ แล้วก็เราก็ทำง่ายๆครับ รถคันนี้ก็ซื้อมา 4-5,000 บาท มีคู่มือ เบาะเดี๋ยวจะเปลี่ยนผ้าเบาะใหม่อยู่ใช้จนขาดเลย ก่อนมีหลายคันครับรถ 4-5 คันพวกแดดพวกโซนิก ขายไป รถสูตรก็มี KX 250 KXF ขายไปครับไม่ค่อยมีตังค์ช่วงนี้ ก็ซุปเปอร์คัพมาขี่ครับ ราคาถูกแล้วก็ ขี่ง่ายครับมันไม่แรงมากครับแต่มันขี่สนุกดี เดี๋ยวทำเครื่องเพิ่มนะครับเนาะ นี่ทำมันขี่ได้ก่อนครั้งแรกเผื่อเขาชวนเข้าป่า หาแบบมีเนียมนะครับล้อคอ17ถ้ายาไปพก IRC ก็1,000 กว่าบาทนะครับ 1,600 1,700 ซื้ออยู่บุรีรัมย์อันนี้ของคาเมลครับ พอขี่ครับเงินไม่มีก็มอเตอร์คอร์ส80 90 80 117แต่ก่อนใส่100 ทับ 100ก็ได้ครับ90 100ก็ได้ นี่ก็เบาดีครับ ครับ ทำบ้านๆก็ดูครับ เราจะเล็ง ศูนย์หน้าศูนย์หลังให้มาตรงกันนะเราซื้อชุดเปลือกฟิวมาอย่างนี้ หาตำแหน่งถังน้ำมันเบาะแล้วก็วางหูโช้คใช่ไหมครับ โช้คหน้ามันตรงกลางเครื่องนะครับ ไม่มีอะไรวัดเท่าไหร่แล้วครับเพราะว่าเล็งสายตา มันถ้ามันตรงมันก็ตรงเลยครับ <laughs> ครับ <coughs> มองข้างหลังในหางบางคนนี่ครับ ถึงหน้านี่ ถึงยึดแผงคอตัวหน้าน็อตตรงกลางไม่ตรงกับทางรูถังน้ำมันแล้ว นะครับ มันก็ตรงๆแล้วครับ ปลายหางบางคนนี่ครับ เอาแบบบ้านๆนะครับ สเตอร์ก็เป็นของดุมของโนวานะครับหาซื้อง่ายครับอยู่บุรีรัมย์ก็มีสยามยนต์มี49 50 52เป็น428นะครับ ถ้าเอาใหญ่กว่านี้ก็ MTX ครับไปง่ายดีรูมัน ได้กันเลยครับ แล้วแปลงเอาครับ เชื่อมแปลงเอาก็ได้ จานเจาะร่องอลูมิเนียมติดมาเขาแล้ว ก็ยึดโชคไปแล้ว โชคแขนกระเดือง ทำเองครับมันหมดราคาถูกดี ตอนกลางวันก็ทำไม่ได้แล้วครับงานมันเยอะ ดูงานเต็มเลยครับนะฝั่งนู้น งานเยอะก็มีเวลาทำรถตัวเอง ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้ขี่ <laughs> เดี๋ยวเขามาชวนขี่ไม่ได้ขี่ ดู ต้องทำไปนะครับ ยิ่งทำเยอะก็ยิ่งประสบการณ์ เยอะทำพวกแดด ก็ขี่ดีนะครับแรง2 จังหวะไม่ต้องทำอะไรเยอะก็ขี่ดีแล้ว ชอบสีจังหวะประหยัดน้ำมันดี นะครับ ต่อหางมาแล้วผมจะลองเอาลงดูครับ นี้ยกเครื่องขึ้นก็มันก็ขี่ได้นะครับ เชื่อมไปเล็กน้อยแล้วก็ ลองดูหางจะไม่มีที่จับ ผมจะลองมาดูเป็นยังไง ห่าง ครับ โอ้เตี้ยพอดีเลย สูงร้อยประมาณ170ไปปลายถึง180อย่างเงี้ย นั่งได้เลยครับ โอเคครับโอเค ลองทำกัน ดูมันสูงเท่าไหร่ครับ โอเคนะครับ เขายึดท้ายเบาะเขา ยึดโครงนั่ง โครงสูงก็ประมาณเอว พอดีนะครับเอวครับ พอโดดขึ้นมันก็พอดีครับถ้าเตี้ยไปท้องมันจะขูดนะครับ ตอนเผื่อได้ไปโดดเนินเล็กน้อยบ้างครับ โช้คคนนี้ก็พอโดดได้นะครับ MTX กับ CRS เนี่ยหลัง ขี่ในป่าล้อเล็กมันเข้าคล่องดีครับเลี้ยวขี่เลี้ยวบิดเลี้ยวบิดเลี้ยว คอยติดตามกันครับ พอเสร็จแล้วจะลองขี่ให้ดูครับ โอเคครับสวัสดีครับ